ฟันโซ่รอหาหมู ฟันล้อรอหาหมู ฟังเสียงหายใจ
เหนื่อย เหนื่อยค่ะ แล้ว
ต้นลงมาฮับกัน
แล้วเมื่อไหร่หญิงจะถึงเนี่ย
ต้นลอยแล้วนะ
ฮะ ต้น รอไก่เต้ไก่ว่า
พอค่ะจะเป็นตะคริวด้วย
โหดลงไปแล้วเด้อเฮ้ย เอ้ย ฮะ
ผมซ้ำอิดหรือพอกันนะไอ้ต้นติ่นเป่าก็ค่ะ
ทำไมเออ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  เกือบกับว่าใส่ เออ
หมอครับ
ฮะ
จะไปขึ้นนะครับหนทางนี้หนทางหมอสมจีครับ
กะ
เอาตึงครับแล้วขี่รถมาซ่าเถอะ
ถ่ายเท้ามันหน่อยค่ะ ด้วยความพยายามของมันค่ะเท้ามัน
เออแล้ว แล้วรองเท้าเธอไปไหนเนี่ย
เอาไว้บนครับ
เออ
มาครับเอากระเป๋ามาครับ
เอออ่ะ ฉันจอดอยู่นี่ล่ะ
เอาออกเป็นชิ้นๆบอกว่าชิ้นที่สองก็ตามไป
ฮะ อ่ะ
อันกระเป๋ากล้องหอแล้วค่ะ
โมมีไหนโมฝั่งแล้วกะ
ก็ว่า
โอ้ครับ
มีนะคะในหมวกตะกี้หันพอ
แบบ
อยู่ไหน
เปิดกระเป๋านะคะเก็บไว้ในกระเป๋า
อยู่ไหนกะ
มีป่ะ
ใครมีเนี่ยเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรฉันไหวอยู่
หมวกมือกับเมาอยู่สักอย่างแล้วมางามมาแงมอยู่สักอย่างละ
แดดมันหมดแล้วค่ะ
อาศัยการเต่าขึ้นดอยเลย
เอาไป ลุย
หมดค่ะ
สักหมอกใดฮะมันจะสักหมอกเหือ
ต้นจะมาจอดที่ตบนี้ฮะ
พอนั่นก็สร้างบอกได้ประเดี๋ยว
จัด จัดนี้มันจะ